ตัวอย่างการเสนอเอกสารนำส่ง ปะหน้า พร้อมเอกสารแนบเสนอคณบดีลงนามส่งออก เมื่อผ่านการพิจารณาลงนามจากรองคณบดีฝ่ายบริหารเรียบร้อยแล้ว สารบรรณกลางเข้าระบบอีกครั้ง ตรวจสอบที่เมนูสารบรรณ จะพบเอกสารกำลังดำเนินการ วงเล็บหมายเลข 1 หมายความว่ามีเอกสารที่ยังดำเนินการไม่เรียบร้อยอยู่หนึ่งเรื่อง กดเข้าไปที่เอกสาร ผ่านการเสนอพิจารณา 1 หมายความว่าผ่านการพิจารณาแล้ว กดเข้าไป เปิดเอกสารที่แฟ้มไฟล์สีชมพู ตรวจสอบเอกสารว่าจะต้องเสนอใครต่อ ขั้นตอนต่อไปเป็นการเสนอให้คณบดีลงนาม ทั้งหนังสือปะหน้า และเอกสารหนังสือส่งออก ไปที่เมนูกลับ คลิกเสนอพิจารณาเอกสาร คลิกที่เมนูเสนอพิจารณาสีน้ำเงิน ระบุผู้พิจารณาเอกสาร คือคณบดี ระบุเหตุผล กดที่เมนูต่อไป กำหนดตำแหน่งการเสนอพิจารณา ให้เลือกกำหนดโดยระบุตำแหน่ง ในขั้นตอนนี้จะต้องระบุตำแหน่งสองที่ ฝ่ายแรกก็คือ เลือกกำหนดตำแหน่งที่หนังสือลงรับ เพื่อให้คณบดีลงนามในหน้าปะหน้าก่อน กำหนดตำแหน่ง กดเพิ่มตำแหน่งในหน้านี้ ระบุตำแหน่ง ระบุลายเซ็น และคำเกษียณ เพิ่มข้อความในเอกสาร บันทึกตำแหน่งลายเซ็น กดที่เมนูกลับ ขั้นตอนต่อมาคือ การกำหนดในเอกสารไฟล์ที่จะส่งออก ก็คือไฟล์แนบ ส่งออก สนง กดเลือกกำหนดตำแหน่ง กดเพิ่มตำแหน่งที่หน้านี้ เลือกลายเซ็น บันทึกตำแหน่งลายเซ็น กดที่เมนูกลับ ส่งเสนอพิจารณา จะสังเกตเห็นว่าเอกสารมีการเสนอพิจารณาทั้งสองฝ่าย สีเขียว ตำแหน่งเซ็น1ตำแหน่งเซ็น1ในสองฝ่าย กดเสนอพิจารณา เสร็จสิ้นขั้นตอนของงานสารบรรณ รอคณบดีลงนาม และเข้ามาตรวจสอบในระบบสารบรรณอีกครั้ง